มีการให้สัมภาษณ์เรื่องของความปรองดองจากทางรองนายกรัฐมนตรีนะคะร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงบอกค่ะว่าการปรองดองแห่งชาติจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการออกพระราชบัญญัติเท่านั้นค่ะแล้วก็ระบุด้วยนะคะว่ารับทราบเกี่ยวกับเรื่องที่คณะรัฐมนตรีจะเข้ารดน้ำพลเอกเปรมติณสูลานนท์แล้ว ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการที่นายกรัฐมนตรีเตรียมนำคณะรัฐมนตรีเพื่อไปรดน้ำดำหัวพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษค่ะว่าพอทราบมาแล้วและก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติในการเดินทางไปขอพรเนื่องจากพลเอกเปรมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองและเป็นบุคคลที่น่านับถือซึ่งทุกคนสามารถขอพรจากท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ ส่วนการขอคำแนะนำจากพลเอกเปรมนั้นเป็นหน้าที่ของนางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีแม้ว่าตัวจะเดินทางไปด้วยก็ตามอย่างไรก็ตามทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมระบุค่ะว่าตำแหน่งประธานองคมนตรีนั้นเป็นตำแหน่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองส่วนแนวทางในการสร้างความปรองดองนั้นยืนยันว่าจำเป็นต้องออกเป็นพระราชบัญญัติเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพราะทุกฝ่ายได้ประโยชน์เช่นกันโดยไม่มีข้อยกเว้น ทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังได้พูดถึงเรื่องของการที่พรรคเพื่อไทยแพ้การเลือกตั้งซ่อมในจังหวัดปทุมธานีด้วยค่ะว่าต้องเคารพในการตัดสินใจของประชาชนและพรรคต้องยอมรับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะนำบทเรียนที่ได้มาทบทวนและปรับแก้กันต่อไปค่ะ